โอ้ยตรงนี้เครื่องบินใกล้มากเฮก เห็นเครื่องบินโคตรชัดเลย สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาพิชิตภูเขา ภูเหงาดาวดึงกันนะครับ บันไดพันชั้นนะครับตอนนี้น้องเฮกพร้อมยังไปลุยกันเลยรอด้วย เฮกรอด้วย เฮก <coughs> เธอรอฉันด้วยสิ แซมมี่รอฉันด้วยสิแซมมี่ โอเค ลุยดูกันเลย โอ้โห ให้ขึ้นไหวป่ะนี่ ป๊าป๊าไม่ไหวนะ ป๊าป๊าหอบแล้ว อ้ยา เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว แฮกจะไหวไหมนะ ไหวไหมนะ อ้ยา แฮกเก่งกับป๊าป๊าละ น้องแฮกจะทำสำเร็จไหม มารอติดตามชมกันนะครับทุกคน ตอนนี้ป๊าป๊าหอบมากเลยครับทุกคน ตอนนี้ป๊าป๊าหอบมากเลยทุกคน อย่าแฮกก็ไต่ขึ้นไปแบบสุดเจ๋ง เป็นไงบ้างแฮกระวังนะ โอ้โหแฮกดูดิ พอมองลงไปข้างล่างมันสวยมาก ว้าว กับที่ที่มีปลาเมื่อกี้นะ โอ้โห ไป ถ้าถึงข้างบนแล้วมันจะสวยกว่านี้อีกแฮก ดูแล้วครับวิวภูเขาละนอง
ร้อน
เราต้องสู้ๆไปกันต่อ ใครถึงยอดภูเขาจะได้รับรางวัล เป็นเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท โอเคไหม แห้งมาเดินกลางๆหน่อยนะลูก เออแล้วก็จับไอ้นั้นไว้เออ แห้งอย่ากกิ้งตกลงไปนะไม่เอานะ ให้กิ้งตกลงไปก็ตาย ตายสถานเดียวไปเลยอีกนิดเดียวจะถึงแล้วเนี่ย อีกนิดหน่อย ไป เหลืออีกห้าร้อยชั้นเราก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเรา ป๊าป๊าก็ไม่เคยขึ้นมาเหมือนกันนะบนนี้ อืม
ดูดิ
ไป Let's go. Are you ready? Yes. Let's go. ชันมาก What? ให้โคตรเก่งเลยวะลูก แฮกเดี๋ยวรอด้วยแบบว่าขึ้นไม่ทัน เออพักก่อน <laughs> เออพักก่อน เป็นไงครับสุดยอดไหม
ดู ดูยอดทุด แล้วป๊าป๊าดูก่อน
ดูอะไรลูก
ป๊าป๊าดูตรงนั้น
ว้าว ตรงนี้มันเจ๋งกว่าเยอะเลยโอ้โห เฮ้ย ว้าวเห็นน้ำตกหงาวด้วย เห็นวัดด้วย เห็นที่ให้อาหารปลาด้วย ว้าวไป ข้างบนจะสวยกว่านี้เยอะเลย เฮ้ยเสียงเครื่องบินอีกแล้ว ตรงไหน โอ้ยตรงนี้เครื่องบินใกล้มากเฮก เห็นเครื่องบินโคตรชัดเลย bye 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 เครื่องบินกันเร็ว bye bye เราจะไปกรุงเทพกันนะ
มีเครื่องบินลำนึง
โอ้ยอยู่ตรงนี้โคตรดีอะเห็นเครื่องบินทุกวันเลย หอบ เฮ้ยมาทางนี้ โคตรโหดเลยเหรอ ไปลุยกันต่ออีกนิดเดียวเราจะถึงเส้นชัยแล้ว คุยข้างบนมีอะไรฮะ ข้างบนมีอะไรไม่รู้ว่าไปดูดิไปอีกนิดเดียว เราต้องทำให้สำเร็จ อีกหนึ่งร้อยชั้น จะสำเร็จภารกิจของเราแล้ว เยี่ยม very good ไขมันลดลงไป โอ้ยให้เก่งว่ะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้ยข้างบนมีระฆังให้ตี ถ้าเกิดเราถึงเส้นชัยแล้วก็ไปตีระฆังได้เลยแฮก พอตีระฆังแล้วก็แสดงว่าเราชนะแล้ว ว้าว ตรงนี้โคตรเจ๋ง ดูดิ อืม เห็นภูเขาหัวล้านด้วย
ป๊าป๊าก็ป๊าป๊าเราไปทาง
โอ้เห็นตรงนี้ด้วย เห็นหมดเลย โอ้ลมเย็นสบาย ไปไปตีระฆังแล้วจะชนะภารกิจแล้ว โอเค เราชนะภารกิจแล้ว แฮกไปตีระฆังนิ่งๆหน่อยดิ
ว้าว
แฮกไปตีระฆังนิ่งๆหน่อยดิ
ป๊าป๊าคะมาถึงยอดสุดป๊าป๊าดู ป๊าป๊าหันหน้าไปดูทางนั้น
เอาดูดูดู อืม แฮกเอาหยิบไม้มาไม่ใช่มือแรกไม้ไม้ นั่นน่ะไม้ เออหยิบไม้ขึ้นมาตีสามทีเลย แรงๆอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งข้างนู้นข้างนู้น แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แบบนี้ อ่าแล้วก็นั่นแหละ ดัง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  ดัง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  หรือว่าเขาให้ทำตรงนี้วะ อ๋อตรงนี้เปล่า <laughs> แฮกตีแรงๆเลยเออ โอเค
ไอ้ไปแล้ว
แฮกก็ชนะภารกิจแล้ว แฮกดีใจให้ดูหน่อยดิเย่เย่หน่อยเร็ว
ไลค์กันในเรื่องนี้ด้วยนะคะบ๊ายบาย